มา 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 พี่น้อง สวัสดีทักทาย ต้มยำปลาหมึก ต้มยำปลาหมึก เพียไป เห็นบ่ เห็นบ่ พี่น้อง เห็นบ่ นี่ไหม ไอ้ต้มยำทะเล ทะเล ทะเลอีสาน ทะเลอีสาน ได้ผักกะแยงมาใส่นำ ว้าย ว่ามันอัศจรรย์คือกันแล้วเว้ย ประเภทความหอมนี่ วางต้มอยู่ในครัวนั่น คนมาเคาะ มากดออดหน้าบ้าน ย่างออกไปเบิ่งว่ามันผู้ใดมาหา ว้าย แต่จังใดล่ะวาน ว้าย มันเจ้าต้มอีหยังนี่ ว่าซั่น มันคือหอมไปฮอดบ้านข่อยพุ้น บัดว่า โอ้ย หอมขนาดเด้พี่น้อง หอมคัก หอมคัก หอมคักอีหลี นี่ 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 โอ้ย ทะเลอีสาน ทะเลลุยอีสาน ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ประเภทความหอมนี่ โอ้ย ขึ้นจมูกเลย ได้หมึกกระต่อยมา หนึบๆ เด้อพี่น้อง หนึบๆ นุ่มๆ นะ เมนูนี่ โอ้ย ได้ไปใส่ผักกับผักกะแยง มันจังคักอ่ะ ประเภทความหอม ก็กินข้าวมันเด้อ กินข้าว กินข้าวพี่น้อง เมนูกับข้าวนี่ คักขนาด ได้ยาจีนเข้าไปสองสามโบก นี่แม่ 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 กับผักกะแยงไหม ภาษาภาคกลางเขาเอิ้นผักอีหยัง ผักกะแยงไหม เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย มันกล้องมือสมัครเล่นเนาะ มันบ่คือมาตรฐานก็ อ๋อ เห็นส่ำใดก็เบิ่งส่ำนั้นนะพี่น้อง โอ้ ปลาหมึกกันหนึบๆ เด้ แซ่บขนาด ห้วย ประเภทว่าหอมนี่ ห้วย จนได้มากดออดเนาะ วานผู้ใดมาอีหยังซั่นเด้ ย่างไปเบิ่งไว้วาน ว่าเจ้าเฮ็ดหยังกิน ว่าซั่น หอมมาฮอดบ้านข่อยพี้ ว่าซั่น ว้าย เอาไปเอามามันสิกลายเป็นภัยคุกคาม <laughs> เอ็ดหอมหลายก็บ่แนวดีเด้พี่น้อง มันไปรบกวนบ้านอื่นเขาเจ้า โอ้ แต่ว่ามันบ่มีไผเฮ็ดละหวา ผมเห็นผักกะแยงมันยังอยู่ในตู้เย็นนะ พอลองมันกันนะ ว่าซั่นเด้ มื้อนั้นซื้อมาแกงปลา ตึกเข้าไปกับปลาหมึก ว้าย เอาไปเอามาออกเป็นทะเลอีสานบัดนี้ <laughs> คักพี่น้อง จังซี่แหละ โอ้ มันบ่ได้แล้ว บ่ได้ ทั้งกินทั้งเว้า บ่ได้ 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 ประเภทความแซ่บมันแซ่บอีหลี แซ่บ หอมก็หอม แซ่บก็แซ่บ ขออนุญาตกินข้าวให้มันเต็มที่ก่อน คัก ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ผักกะแยง ต้มยำปลาหมึก คัก